พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณนาธาเนล ลอเรนซ์ ออริกอน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่สาม ข้อเจ็ด เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกและคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทรงโปรดให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ คุณนาธาเนล ลอเรนซ์ เป็นพยานว่า
ฤดูใบไม้ร่วงเป็นช่วงเวลาที่ผมชอบมากที่สุดช่วงหนึ่งของปี ผมมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับการได้ออกไปข้างนอกกับคุณพ่อในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง มันเป็นฤดูที่สวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ ที่ซึ่งเราได้เห็นต้นไม้เปลี่ยนสีเป็นแดง ส้ม และเหลือง และรู้สึกถึงอากาศเย็นสบายที่เริ่มเข้ามา การเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลสามารถสอนเราเกี่ยวกับพระเจ้าได้เช่นกัน มันเตือนเราว่าชีวิตของเรามีแบบแผนเช่นเดียวกัน มีช่วงเวลาแห่งการหว่าน และช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ไม่ว่าเราจะอยู่ในฤดูไหน พระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอ พระเจ้าตรัสกับเราผ่านการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล พระผู้สร้างผู้สัตย์ซื่อทรงทำงานร่วมกับเราในทุกฤดูกาลของชีวิต ทั้งการหว่านและการเก็บเกี่ยว ฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวเตือนใจเราว่า ความพยายามของเราจะไม่สูญเปล่า และยังเป็นช่วงเวลาแห่งการชื่นชม และใคร่ครวญถึงผลของแรงงานที่เราได้ทุ่มเทลงไป ส่วนในฤดูที่เหมือนกับดินว่างเปล่า เราเรียนรู้ที่จะรอคอยพระเจ้า และเมื่อเราได้รับพระพรจากการเก็บเกี่ยวอันอุดมสมบูรณ์ เราก็ถวายคำขอบพระคุณ ในทุกฤดูกาล เราสามารถมองเห็นสัญญาณแห่งความซื่อสัตย์ของพระเจ้าได้เสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้ายังคงซื่อสัตย์ในทุกฤดูกาล และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อการสำนึกในพระคุณต่อความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ตระหนักถึงความห่วงใยและการทรงสถิตของพระองค์อยู่ด้วยกับข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ ขอบพระคุณสำหรับความสัตย์ซื่อของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ